สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิตซูโปรปัง by เซลเมย์เช่นเคยนะคะ วันนี้เมย์จะพามาชมรถรุ่น Xpander GT 2022 สีขาวมุกนะคะ เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เลย ให้กับพี่สุคน FC จากมีนบุรีนะคะ เดี๋ยวกับชุดแต่ง Sport Rider Generation 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งชุดนี้พี่สุคนเลือกเป็นชุดแต่ง Sport Rider Generation 2 นะคะ คือดีไซน์ของ Generation 2 นี้จะแตกต่างจากชุดแต่งอื่นๆ ด้วยการที่จะมีไฟ Daylight ด้านหน้าอยู่ตรงกลางมาให้นะคะ ชุดแต่งอื่นๆ ส่วนใหญ่ไฟ Daylight จะอยู่ด้านข้างใน สำหรับชุดนี้จะอยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านข้าง ตรงนี้จะมี ลักษณะคล้ายๆตัว C นะคะ ลูกเล่นของเขาคล้ายๆตัว C จะเป็นสีขาวตัดสีดำแล้วก็มีเส้นตัดสีแดงแบบนี้มาให้ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ที่สุดสำหรับ Xpander ที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่เมย์พูดในทุกๆคลิปนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอักษรด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราเลือกให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้มันตัดกับตัวสีรถรถจะมีเป็นตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ อันนี้ก็เพื่อให้มันรับกันกับตัวกระจังหน้าด้วย และถัดมาด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็ก อันนี้ล้อขนาดยาง 20555 R17 นะคะ จะเป็นแม็ก ปัดเงาติดตั้งมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ และในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างจะเป็นในชุดแต่งของ Sport Rider นะคะ จะมีลวดลายตรงนี้นะมาให้นะคะ แล้วก็ตัดสีดำด้าน แล้วก็ตัดเส้นสีแดงแบบนี้มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งในรุ่นของ Sport Rider Generation 2 ค่ะ และในส่วนที่เมย์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มก็จะเป็นในส่วนของเบ้ามือกันรอยสีดำด้านแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้อยากให้เป็นสีดำด้านดำเงา หรือว่าเป็นลาย Kevlar นะคะ เอาที่ลูกค้าชอบนะคะ และในเรื่องของฟิล์มอันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate กรองแสงอย่างดีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้อยากได้ความเข้มเท่าไหร่สำหรับพี่สุคนเลือกเป็นความเข้มอยู่ที่ขนาด 60 รอบคันนะคะ จะได้ดูไม่ทึบมากไม่มืดมากนะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์จะเป็นสีดำเงาติดตั้งกับตัวรถให้อยู่ เมย์ติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มค่ะ และมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านหลังจะเป็น ชุดสเกิร์ตของรุ่น Sport Rider Generation 2 นะคะ จะเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยการที่ติดตั้งปลายท่อคู่เป็นปลายท่อหลอกแบบเหลี่ยมแบบนี้มาให้นะคะ เป็นสีโครเมียมตัดกับตัวสีสเกิร์ตคือสีดำดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากสเกิร์ตแล้วนะคะ เมย์ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยการติดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่หรือว่าเวลาถอยจอดนะคะ อันนี้จะมีเสียงสัญญาณเตือนที่ด้านหน้าของผู้ขับขี่ให้นะคะ และ item อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เมย์แถมให้ลูกค้าเลยจะเป็นในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ การใช้งานของเขาสามารถกดจากปุ่มรีโมทได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆสไลด์ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สามารถทักเข้ามา พูดคุยกับเมย์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และในส่วนภายในที่เมย์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มจะเป็นในส่วนของพรมกระดุมเข้ารูปเต็มคันแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีได้ตามที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ และที่นั่งแถวที่ 2 ที่เมย์ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มจะเป็นในส่วนของหน้าจอเพดานขนาด 12 นิ้วนะคะ มาพร้อมหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้ว ติดตั้งให้กับคุณลูกค้า อันนี้ก็คือเขาจะทำงานร่วมกันนะคะ ด้านหน้าเล่นเป็นแบบไหน ด้านหลังก็จะเล่นเป็นแบบนั้น สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง Android Auto Apple CarPlay ได้เลยค่ะ และรถคันนี้นะคะเมย์ยังเพิ่มฟังก์ชันด้วยการ เพิ่มไฟ Welcome Light มาให้ แล้วก็ ระบบเสียงแจ้งเตือนเวลาปลดล็อกรถปิดรถนะคะ อันนี้มีเมย์เพิ่มออปชันนี้เข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ พร้อมประตูท้ายไฟฟ้าสามารถเมนคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆจากเพจมิตซูโปรปัง by เซลเมย์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ